ตีสี่ เริ่มต้นการเดินทางไปส่งของ ส่งกระบะรถให้ลูกค้า ปลายทางที่โคราช สี่ เดี๋ยวไปส่งของส่งกระบะ โคราช โคราชโคราช อะไรวะ ไอ ลำตะคอง ลำตะคอง สักพักก็น่าจะถึงแล้ว ลำตะคลอง รถไปส่งก็ เอาอะไรรถเอากระบะรถเนี่ย กระบะรถไปส่ง โคราช ตอนนี้ถึงลำตะคอง น่าจะสักพักใหญ่ๆแล้วก็จะถึง อีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวถึงละแล้ว
ผมพูดอย่างนี้เกินไปหรือไม่ครับท่านผู้ชม ยังไม่ถึง deadline วันที่สิบแปดเลยแต่สองวันที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงความ
โคราชแล้ว
ก็ในเมื่อรัฐมนตรีเราพูดอย่างนั้น
อีโจ้พลก็ยังไม่ตื่นหรอกป่านนี้
ไม่ใช่เด็กเมื่อวานซืนพูดนะครับ
ไปได้ช้างอาบน้ำก่อน นั่นน่ะ
รัฐมนตรีว่าการ
นั่นน่ะ
กระทรวงกลาโหมแห่งประเทศไทย
นั่นน่ะช้างอาบน้ำ เล่นน้ำอยู่
ประเทศไทยมีแสนยานุภาพ
ช้างเล่นน้
ทางทหารเนี่ย น่าจะระดับสองระดับสาม
ำแค่ไหนก็สบาย
ช้างอาบน้ำ
แต่กลับต้องมาหงอให้กับว้าครับ
แพงใจ
หงอให้กับว้าแดง
แค่ไหนก็ใส่สบายฉันว่ะ
คุณแสดงอาการอ่อนแอออกมาให้ชนกลุ่มน้อยเห็น
โคราชแหละโคราช เออแกว่า
ไปยิ้ม
ประมาณเก้าโมงแกออกมา โคราชนี่เซเว่นอยู่ปะนี่
แต่ฉันไปเซเว่น
นู่น
เดี๋ยวจะได้เดินทางไหม
อ๋อเออไปไปไป
อะไรของเธอ
ไป เค เอฟ ซี อีอ้วน เค เอฟ ซี แล้วนะ ขยันขาดใจคนนี้ อืมอีกเรื่องอะไรเรื่องละ อีกคู่เดียวอันโตพ้นละ กดไลค์กดแชร์กันน้ำพี่น้องนะวันนี้ครับเอ้ย ตอนนี้ถึงจุดหมายแล้ว ถึง ถึงผู้รับของแล้วถึงพี่โสพลแล้วตอนนี้ นี่รถแก ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าของเต็นท์ยังไม่มาเลย